ต้องการอีกห้าคะแนนครับจะปิดแมตช์ครับ แล้วโรโซเซิร์ฟ โรโซเซิร์ฟมาโอ้ยบอลวิ่งไกลเลยครับตรงนี้ตีติดบล็อกอีกตามมาคราวนี้กดทราย ยกมา นิดะนิดะตีบิดครับยังพุ่งเข้าไปคว้าไว้ได้ ต้องฟรีบอลครับอ่า อิชิกาวะ เข้ามาตรงตรงนี้แหละครับโอ้โหหลอกหลงหมดเลยครับ ให้นิดะ ตอนนี้มีอะไรนี่งัดเอามาใช้ให้หมดครับ ไซตามะอาเงโอเมดิกส์ ต้องการอีกสี่คะแนน โลโซเซิร์ฟครับ โอ้บอลบอลไม่ดีเลยครับบอลแรก แล้วเนี่ยบอลแรกไม่ดีก็อย่างเงี้ยลำบากครับ นิดะอีกแล้วครับ ยี่สิบสองต่อสิบห้า โลโซเซิร์ฟ โอ้ยบอลแรกไม่ดีอีกแล้ว แต่พอจะหยอดได้เอาโดนกดใส่ ต้องฟรีบอลครับ แล้วจะเล่นเร็ว ยกขึ้นมาเข้ามาตียืดมาโอ้เป็นคะแนนครับ ยี่สิบสามสิบห้า ต้องการอีกสองคะแนนครับจะปิดแมตช์นะครับจะชนะไปเลยครับวันนี้ โลโซเซิร์ฟ โลโซเซิร์ฟกดมา ไซยาจิมะ เอ็มกรอดักเอาไว้ได้สวยมากครับตามได้ไหมตามไปและยกมาให้กับซาโตะซาโตะต้องเอาข้ามไปก่อนครับตีไม่ถนัด มาที่เอ็มกรอเอ็มกรอตีสูงสวนกลับไปเลยครับ เต้นบอลเร็วยัดเข้ามายังเอาไว้ได้ครับนิดาแล้วสวนกลับมาโอ้โห ขึ้นมาตีผ่านบล็อกให้เฉยครับ บุกไม่ได้ครับบุกไม่ได้แต่ฝั่งนี้เขาบุกครับฝั่งนี้บุกและเป็นคะแนนด้วยครับเป็น match point ของไซตามะอาโอกเมดิกส์ครับ โอ้โลโซ่นี่เสิร์ฟชุดนี้ คนเดียวเลยครับปิดแมตช์เลยเปล่าโลโซ่เสิร์ฟแรง คราวนี้จะเซฟได้ไหมไม่ได้ครับโอ้ยไปเข้ามือของยามานากะพอดีเลยครับโอ้ขึ้นมาบล็อกพอดีจบเลยครับวันนี้